ในพุทธศาสนาได้มีวิชาพื้นฐานให้ในการปฏิบัติ ตั้งแต่ทานศีลภาวนา สามอย่างเป็นองค์ประกอบรวมกันนะ ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้เพราะอะไร เพราะมันมันเริ่มต้นตั้งแต่เปลือกกระพี้แล้วก็มาหาแก่น เราจะโดดไปสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้ จิตใจผู้ที่ยังไม่เคยรู้จักให้ ไม่รู้จักเสียสละ จิตใจของบุคคลที่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นเขา ไม่เคารพกฎกติกา จะมาภาวนาให้จิตสงบเนี่ยไม่ได้เลย งั้นสิ่งสำคัญที่สุดเลยสามอย่างนี้มันเป็นตัวเกื้อกูลกัน เหมือนต้นไม้ ต้องมีเปลือกต้องมีกระพี้ต้องมีแก่น ทั้งนั้นหลักในการปฏิบัติก็เหมือนกัน ก็อยากให้พวกเราเข้าใจแบบนี้ มันไม่มีทางลัดนะ ต้นไม้เนี่ยเราจะเอามือเข้าไปจับเอาแก่นเลยไม่ได้ มันต้องผ่านเปลือกผ่านกระพี้แล้วสู่แก่นใช่ไหม ทั้งนั้นเหมือนกัน ในการประพฤติปฏิบัติที่ใจให้เกิดธรรม เกิดธรรมคือไม่ลำเอียงนั่นแหละทั้งนั้นจิตเป็นกลางกลางความเป็นกลางกลางนั่นแหละเขาเรียกว่าไม่ลำเอียงนะ นะถ้างั้นเราต้องมาเรียนรู้กันสามอย่างนี้ก่อน เอาแบบง่ายๆและเข้าใจง่ายที่สุดเลย คำว่าทาน เอาแปลเข้าใจง่ายเลย เป็นคนมีน้ำใจ มักให้เสียสละกับบุคคลอื่น ทำได้ไหม ถ้าจิตใจส่วนหยาบๆตัวนี้ทำได้แล้วก็ คราวนี้ข้อที่สอง ที่เขาบอกว่ารักษาศีล คนไหนเคารพกฎกติกา ในกรอบที่เขาบอกไว้และวางไว้ให้อะ ก็หมายความว่าไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น และก็ไม่เบียดเบียนตัวเองด้วย สองอย่าง มันก็ยังทำให้เราเกิดมิตรภาพเกิดขึ้น เมื่อมีมิตรภาพเกิดขึ้น ไม่เบียดเบียนกันใจเราก็จะไม่มัวหมองไง นี่คือประการที่สอง ต่อมาการเจริญภาวนา เราลองมองภาพดูสิ คนที่ให้เสียสละมีความสุขไหมล่ะ ทุกคนทราบดีว่าเวลาเราให้เสียสละเรามีความสุขไหม ทุกคนทราบดีว่าเวลาเราไม่ได้ทำผิดอะไรนะ่ะ เรามีความสุขหรือเปล่า เราสบายใจไหม เราจะไม่เดือดร้อนและไม่กังวลอะไรเลย เพราะเราไม่ได้ทำผิดอะไรใช่ไหม ทีเนี้ยเวลาเรามาเจริญภาวนา ปัญญามันก็เกิดได้ง่ายไง จริงไหม นี่แหละ อุปมาเปรียบเทียบเหมือนอะไร เหมือนเราเดินเข้าบ้านมานั่นแหละ ตอนเราออกนอกบ้านไปเนี่ยเรามีแต่มิตรสหายเต็มไปหมดเลย เพราะเราเป็นเพื่อนเป็นมิตรกับทุกๆคน เราไม่รังแกใครเบียดเบียนใครทำร้ายใคร พอกลับเข้าบ้านมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรานอนหลับสบายใจไหม หลับสบายใจ เชกเช่นเดียวกัน การนอนหลับสบายใจนั่นแหละ เขาเรียกว่าเราภาวนา การออกไปนอกบ้านไม่เบียดเบียนใครไม่ทำร้ายใคร มีเป็นมิตรกับทุกคน นั่นแหละเรียกว่าศีล การที่เราเสียสละแบ่งปันเอื้อเฟื้อให้กับบุคคลอื่นนั่นแหละเขาเรียกว่าทาน ทานศีลภาวนา รวมกันเลยเสร็จเรียบร้อยทำเป็นประจำทุกๆวันเสร็จนี่แหละเขาเรียกว่าสร้างกุศล สร้างผลบุญให้เกิดขึ้น สร้างบุญสร้างบารมีเกิดขึ้น เขาเรียกว่าต่อยอดความสุขให้เกิดขึ้นเป็นประจำเมื่อความสุขมันเกิดขึ้นเป็นประจำประจำแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปถามถึงหรอกเรื่องอดีตเนี่ย ที่มันผ่านมาแล้วอ่ะ เพราะว่ายังใจให้ปัจจุบันมันมีความสุข ความสุขเกิดขึ้นทุกขณะจิตในขณะปัจจุบันนี้แหละ นี่แหละเขาเรียกว่าจิตภาวนาอยู่ ถ้าจิตขาดซึ่งความสุขที่เกิดขึ้นในปัจจุบันให้รู้ว่าหลักการภาวนานั้นมันล้มเหลว เพราะจิตมันคิดแต่เรื่องอกุศลเกิดขึ้นก็แสดงว่าที่ผ่านมาทุกนาทีเป็นอกุศลหมดเลย เมื่อจิตเป็นกุศลมากเข้ามากเข้ามากเข้าเสร็จปั๊บเนี่ยแน่นอนเอาง่ายๆเลยมันสุขบ่อยๆสุขบ่อยๆอ่ะเราลองมองภาพดูสิไม่มีความทุกข์เข้ามาเจือปนสุดท้ายความสุขก็เป็นปกติ เมื่อเป็นปกติเสร็จปั๊บเราจะให้สมมุติความสุขก็ได้ไม่ให้สมมุติความสุขก็ได้ก็คือมันเป็นปกติ เหมือนอะไรเลยที่เราทำเป็นประจำประจำแล้วเราก็ไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วเพราะมันเป็นปกติ นั่นคือความชำนาญเป็นนิสัย เมื่อเป็นนิสัยก็เป็นข้อวัดเป็นวัดที่สำคัญทำประจำประจำประจำตลอดเวลา นั่นแหละ นี่เขาเรียกว่าภาวนา ทำเป็นไหมแบบนี้ง่ายๆเลย ไม่ต้องคิดให้ยุ่งยาก